สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูน จากนักเตะสายฟ้านะครับ ชื่อสึรุงิ เคียวสุเกะ เราก็จะวาดเป็นตัวการ์ตูน แนวอะไรไม่รู้นะครับ มัน รายละเอียดมันน้อยกว่าจีบีอีก อันดับแรกนะครับ วาดโครงสร้างของหัวก่อน ร่างเบาๆ มองไม่เห็นนะครับ ในกล้อง ต้องขีดหนักๆ โครงหน้า หู แล้วก็ผม วาดคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาตกแต่งมัน มีชี้โดชี้เดออกไปข้างนอกด้วย ทรงผมเหมือนซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับ แล้วก็มี ผมม้วนๆอยู่ แล้วก็ตานะครับ ตาเป็นตาดำๆ ใส่แววตาให้ด้วย ต่อไปลำตัว แล้วก็ขานะครับ กางเกง เสร็จแล้วก็วาดขาต่อไป แขนเสื้อ ตัวนี้มันจะตั้งปกเสื้อขึ้นด้วยนะครับ ใช่ไหม ในเรื่อง ปกเสื้อมันจะตั้งขึ้น คิดว่าเท่ละสิ ขาเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวขอแก้นิดนึง ยางลบไปไหน ยางลบไปไหน อ่ะ คราวนี้เรามาตัดเส้นกัน ใช้ปากกาเส้นใหญ่ตัดเส้นรอบนอก รอบนอกไหม นอกก็นอก ตอนแรกว่าจะเอาทั้งหมดนะครับ แต่ว่า บางส่วนมัน ไม่ไหวนะครับ ตรงกางเกงนี้ดู มันติดกันนะครับ บางทีก็รู้สึกว่ามันดูเหมือนกระโปรง แต่กางเกงฟุตบอลมันก็จะขาบานๆอย่างนี้ครับ ต่อมาก็เอาปากกาที่เล็กลงนะครับ มาเก็บรายละเอียด ในส่วนที่ เป็นรายละเอียดข้างใน ลืมสังเกตนะครับ ตอนแรกว่าผมมันเป็นแบบ มีหลายๆกลีบนะครับ ตรงนี้ จริงๆแล้วในการ์ตูน ตัวจริงๆมัน ผมเป็นยังไงก็ ไม่เคยดูนะครับ ไม่เคยดูแต่ก็วาดไปเรื่อย <laughs> ลำตัว ขากางเกง แบ่งครึ่ง ลายของกางเกง สัญลักษณ์ของทีม ทีมชื่อทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับ น้องๆที่รู้ก็ ช่วยบอกด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะผมสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็ปาก เป็นคนดูท่าทางจะขี้เก๊กพอสมควรนะครับ ลืมเก็บรายละเอียดตรงรองเท้าด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สึรุงิ เคียวสุเกะ จากนักเตะแข้งสายฟ้านะครับ <coughs> ก็ เป็นรูปแบบที่วาดง่ายๆนะครับ น้องๆน่าจะหัดวาดตามได้ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ